ลงพร้อมนะคะ เพลงพร้อมนะคะ
ในสคริปต์มีไหมอ่ะอันเนี้ย
มีเมื่อกี้
ไม่มีพูดพี่พูดเลยไม่มีฮะ คุณต้องทำฮะ
โอเคนะ ได้ได้
ถ้าพร้อมแล้วกล้องพร้อมนะ music
Eyes on me.
ไปไปเอ้ย
เออ
นี่แหละ นี่แหละ โอ้เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ นี่ เอออ่าเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
Eyes on me.
อ่าจบแล้วตรงนี้ล่ะ
โอ้โห
นี่
อแมนด้าก็ตายค่ะช็อตเมื่อกี้ไม่เหลือ
เห็นไหมล่ะ ก็คือต้องบอกว่าทั้งอแมนด้าและไมกี้
โอ้โห
ถือให้เป็นเขาเรียกว่าสะโพกของช่องสาม
ใช่เก่งมากเก่งมากและที่ชอบคืออะไรรู้ป่ะ
ให้เป็นสะโพกของช่องสาม เออว่า
ไอ้ท่าเต้นอ่ะรู้อยู่แล้วว่าน้องได้ แต่ท่าแบบ
เออลีลาลีลาคุณ
หน้า หน้าไปแรงกว่าท่าอีก
เพื่อใครซูมหน้า